ผมก็เรียก Sira นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในกรุงปักกิ่ง เดี๋ยวกำลังจะออกไปเที่ยวเทียนอันเหมิน แล้วก็จากนั้นก็จะไปพระราชวังต้องห้ามหรือที่เรียกอีกอย่างว่ากู้กงนะครับ จะสวยและก็ยิ่งใหญ่ขนาดไหนนั้นตามไปพร้อมกันเลยครับ
ตอนนี้ผมก็ยืนอยู่ตรงจัตุรัสเทียนอันเหมินนะครับ ซึ่งจัตุรัสเทียนอันเหมินเนี่ยจะเป็นจัตุรัสที่ใหญ่ที่สุดในโลก แล้วก็ฝั่งตรงข้ามของจัตุรัสเทียนอันเหมินก็จะเป็นพระราชวังกู้กงหรือพระราชวังต้องห้ามนะครับ เดี๋ยวผมจะหมุนกล้องกลับไปให้ดูอีกรอบ โดยพวกผมก็นั่งรถไฟใต้ดินนะครับ มาโผล่ตรงจัตุรัสตรงนี้เลยนะครับ ถ้าใครจะมาแนะนำให้มาตอนเช้าเลยนะครับ เพราะตอนบ่ายคนจะเยอะมาก นี่นะครับ ก็คือฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นพระราชวังกู้กง เดี๋ยวเราจะเดินกันไปเข้าไปข้างในกันนะครับ กว่าจะเข้ามาได้ผมก็เอาแทบตายเหมือนกันนะครับ รอกันแบบเกือบโดนเหยียบตาย แล้วก็ พอเข้ามาเสร็จก็ต้องมาต่อแถวรอซื้อตั๋วตัวตรงนี้อีกรอบนึง ครับตอนนี้ผมก็อยู่ในพระราชวังต้องห้ามนะครับ ก็เข้ามาได้สักประมาณกลางๆแล้ว เดี๋ยวจะตามไปข้างหลังต่อนะครับ โดยด้านในคนก็จะไม่เยอะเหมือนกับข้างนอก เพราะว่าเจ้าหน้าที่จะกั้นให้นักท่องเที่ยวเข้ามาเป็นรอบๆ เพื่อไม่ให้มาเหยียบคนตายอยู่ด้านในครับ ตอนนี้เราก็เดินมาถึงข้างหลังแล้วใช่ไหม
อะไรนะ
ตอนนี้เราเดินต้องเดินไปถึงตรงโน้นเลยใช่ไหม
ใช่ มันจะไปอัน
ไปเที่ยวกันต่อนะครับ เดี๋ยวผมจะเดินขึ้นไปข้างบนยอดเขาข้างหลังนะครับ ก็ตอนนี้ข้างหลังคนก็จะเริ่มน้อยลงเพราะว่า ตรงประตูทางเข้าเจ้าที่เขาคงจะเริ่มปิดประตูแล้วนะครับ ด้านหลังหรือทิศเหนือของพระราชวังก็จะมีสวนชิงซานอยู่นะครับ ถ้ามาปักกิ่งเราต้องขึ้นไปข้างบนนะครับ เพราะว่าข้างบนเนี่ย จะเป็นจุดชมวิวที่สวยมาก สามารถที่จะเห็นพระราชวังต้องห้ามนะครับ แบบพาโนรามาเลยนะครับ ถ้าจะให้ดีนะครับ ให้ไปช่วงพระอาทิตย์ตกดินก็จะได้วิวแบบในวิดีโอนี้นะครับ วันที่สองตื่นเช้ามาผมก็รีบมาถ่ายรูปตรงบันไดก่อนเลยครับ ว่าสวยมากเป็นโรงแรมแบบจีนๆนะครับ แบบสวยจริงๆ ตอนนี้ผมก็กำลังจะออกไปทำงานนะครับ เดี๋ยว จะนั่งรถไฟใต้ดินสายหกนะครับ แล้วก็จากนั้นก็จะนั่งรถเมล์สายสามสิบต่อไปอีกประมาณหกป้ายนะครับ แล้วก็เดินเข้าไปประมาณห้าร้อยเมตร วันนี้เป็นหวัดเล็กน้อยครับ สู้ๆทำงานต่อครับ
好，注意交通安全，注意来往车。
ครับตอนนี้ผมก็อยู่บนรถไฟสายสามสิบนะครับกำลังจะไปมหาวิทยาลัยปักกิ่งนะครับ แล้วก็เดี๋ยวก็ต้องไปลงที่โรงแรมแกรนด์กา โลนะครับ กว่าจะหารถบัสได้นานมาก เพราะว่าอ่านภาษาจีนไม่ออก อีกหนึ่งสถานที่ที่ห้ามพลาดถ้ามาปักกิ่งก็คือพระราชวังฤดูร้อน โดยทางเข้าของพระราชวังก็จะมีตลาดน้ำอยู่นะครับ พระราชวังฤดูร้อนกินพื้นที่เยอะมากๆนะครับ โดยภายในพระราชวังก็จะมี attraction ย่อยๆอยู่อีกเพียบเลยครับ ถ้าจะดูให้ครบทุกจุดเดินได้ทั่วทั้งพระราชวังก็คงจะใช้เวลาเป็นวัน วันสุดท้ายแล้วนะครับ เป็นวันเสาร์ผมก็ ไปเที่ยว กำแพงเมืองจีน โดยครั้งนี้ผมก็ขึ้นรถทัวร์จาก สถานีปักกิ่งนะครับ แล้วก็ไปลงตรงสถานีสถานีหนึ่งผมจำไม่ได้ จริงๆไม่ใช่จำไม่ได้ เป็นภาษาจีนผมอ่านไม่ออก ผมก็ใช้วิธีดูตัวอักษรภาษาจีนในชื่อสถานีที่ผมจะลงนะครับ มีน้องคนหนึ่งก็จดไว้ให้ แล้วก็ดูที่จอนะครับ หลังจากลงรถทัวร์เสร็จแล้วผมก็ต้องต่อแท็กซี่ไปอีกรอบนะครับ โดยผมก็ใช้วิธี รอนักท่องเที่ยวคนอื่นนะครับ เพื่อจะแชร์ค่าแท็กซี่กัน ซึ่งผมก็โชคดีที่ ได้รัสเซีย มาสี่คน แล้วก็ ออสเตรเลียมาหนึ่งคน แล้วก็คนที่เป็นออสเตรเลียเขามีแฟนเป็นชาวไต้หวัน ซึ่งพูดจีนได้พูดอังกฤษ คล่องมาก เลยทำให้การต่อรองราคาเป็นไปอย่างฉลุยนะครับ สุดท้ายก็ได้มาเฉลี่ยแล้วคนละ ยี่สิบ หยวนก็ประมาณ หนึ่งร้อย บาท ขอบคุณที่รับชมวิดีโอและสำหรับการติดตามครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดติดตามเพจก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามนะครับ อ่า แล้วก็กดครั้งเดียวพอนะครับ ถ้ากดสองครั้งจะกลายเป็นว่า unlike หรือ unfollow นะครับ แล้วก็เจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ